ยังเห็นอยู่
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ยามเช้า
บ่เห็น
หลกกล้ายามเช้าเลยมื้อนี้น้องสาวลงก่อนหมู่เลย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย อากาศบ่เป็นใจอีหลี วันนี้ฝนมาแต่เช้าเลย พี่น้อง ให้ตั้งกล้องไว้ไกลๆ <laughs> ฝนตกค่ะ
โอ้ย เปียกๆ
ฝนตกค่ะ บรรยากาศยามเช้าเนาะ ลงคลิปก็บ่ได้พี่น้อง ไฟดับ <laughs> ไฟดับนะคะ ไม่รู้จะได้ลงตอนไหนเนาะ ไฟดับแล้วสัญญาณบ่มีซ้ำ แม่กุ๊บเจ้าอยู่ไสแม่
เห็นบ่ ขาวๆ ที่เทิงน่ะเด้ เด้ ปุ๊บ บ่แม่นสิ
ใช่ มันอยู่หัว
แม่ทำอะไรนะ ใส่โทรศัพท์ค่ะ ให้โทรศัพท์ใส่กุ๊บไปค่ะ พอสิบอกไป ใส่กุ๊บโทรศัพท์พี่น้อง ใส่กุ๊บให้โทรศัพท์ ว้าว ว่าจะไม่เอามานะ แต่เผอิญว่าบรรยากาศมันได้อะ ดูสิ บรรยากาศดีมากเลยนะพี่น้องขา ฝนตกรินคือน้ำแก่ง ฝนตกน้ำแก่งเนาะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ โอ้ย บรรยากาศได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ หนูกางกุบอยู่
ไม่เปียกได้หนึ่ง
ต้องฟ้าวลงแต่เช้าเลย ไปสี่มัดห้ามัดพี่น้องเอ้ย
ลมมาวันชิ้นอันนี้เหรอเนาะ
บรรยากาศดีอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า ต้องเช้าละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง การใส่กางเกงขายาวยังไม่ได้ใส่เลยนะ ฝนก็ตกยามเช้า ลงง่ายอยู่อ้วน
ฮะ
ลงง่ายอยู่ หากยาวเกิน
ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ที่
ไม่ยาก
ง่ายอยู่
ง่ายที่ง่ายอยู่
ง่ายอยู่ที่ไม่ยาก
ง่ายอยู่ที่แปลว่ายากนะคะ
ไม่จำเป็นยาก
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ต่างแค่ว่า น้องกินยอดไป
ได้กำหนึ่ง
มากะพี่น้อง อ่ะ คือบ่ลกตานี่เบิดซะละ พอแล้วบ่
ได้ แม่จะไปล้างมือ กลัวจะไม่มีกล้าดำอ่ะ
อุ้ย หนาวเลยพี่น้องเด้อ แม่ว่าบ่หนาวเด้อจ้ะ ชาตินี้เกิดมา
หลาย
วัน
เหมือนเทวดาไม่รัก
นี่แหละจะเข้าข่ายที่เที่ยวเปรียบเทียบ
อะไรของมึง
บทสอบ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่
หลายวันเลยค่ะ
บรรยากาศมันดีอีหลีได๋พี่น้องจ๋าเนาะ
มันจะนอน
แต่เสียดายฝนตกอ่ะ อยากให้น้ำแก่งเด้เนาะ <laughs> จะได้เก็บจิโร่นี่ ฝนตกนั่นนี่แหละ ฝนตกน้ำแก่ง
แนวมันเลยมันกินพี่น้องเอ้ย ฝนตกวันศีล
ดีเกินไป
ดีกันดีโพดดีโพด
อุ้ย ลม ลมค่ะ
ลมแล้วลมน้ำแก่ง
เจ้าน้ำแก่ง อันนี้บ่จักอ้วน เจ้าตก ลอยตกแต่เมื่อคืนน่ะบ่จัก ฮู้บ่จัก
ตกแน่แต่ยังบ่ได้เช้าตกไป
ตกในเดียวเอง รินซื่อ
ทุ่ม 5 ทุ่ม
แล้วก็เหงื่อมาจะมีแต่ปกเปกปกเปกปกเปก
ยังอีก 3 ไฮ่ครึ่งกับอีกตะกร้าหกตาพี่น้องจ๋าเนาะ
นอนถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ก็เลยนอนตี 1
มึงนอนยามโมงนะอ้วน
นอนรวดเดียว
นอน
นอน 2-3 ชั่วโมง
นอนแต่จักโมงบุอีอ้วน บ่ทันได้แล้วเวียกซ้ำ
งานแล้วฉันก็นอน
หลับตั้งแต่อีอ้วนยังบ่ทันได้ปิดผอกปิดไฟซ้ำ
เพิ่นผู้หลับไว มันแล้วไปตื่นเอาตอนเที่ยงคืน แล้วบอกว่าตี 1
ตื่นมาตี 1 เอ้า ไผถอดโทรศัพท์ฉันวะ
เขาจะไปถอดให้คุณ
มีคนถอดนะ ฉันชาร์จไว้เมื่อคืนนี่
บ่แม่นแม่บ่ หรือพ่อ
สงสัยแล้วหัวมาแล้วได้ยินเสียงอัน
ฉันชาร์จแบตไว้ เอาตื่นมาเอา คือเสียงบ่มี คือดาม หรือแบตเบิดบ่วะ ไฟเบิดบ่วะ ไม่มี
แม่
ไปงมหาเอาสายบ่มี <laughs> สายถอด ถ้าเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
โลกาแข่งฝน
โลกาแข่งฝนนะคะ
มันละม่วน มันละม่วน
ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณยายนะคะ ที่ฝากเงินมาให้สาวเอื้อยซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ หนูก็ซื้อ สิกินหยังอ้วนมื้อนี้นะ คันฝนอย่าตกสิออกปากซองนี่
คันมันบ่ยากกับบ่ฮู้สิไปทางใด
ฉันว่าวันนี้มันจะไม่หยุดเลยนะ สภาพแบบนี้คือไม่น่านะ
ไม่แน่นะ ถือว่าช่วงบ่ายมันหยุดให้ เพราะว่าฉันจะไปเอาตังค์เนาะ ก็ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบคุณคุณยายมากๆ นะคะ คุณยายคนสวยเนาะ เพิ่นว่าฝากบ่หลายเด้อ ยายก็บ่มีหลาย ก็บ่เป็นหยังดอกคุณยายเอ๋ยเนาะ พอให้น้องๆ หนูใช้ก็ได้ค่ะ ก็ฝากมา 100 พี่น้องเอ๋ย แต่ยังบ่ได้มีเวลาไปเอานะคะ ฝนก็ตกอยู่ ไม่รู้จะได้ไปเอาตอนไหนนะคะ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวตลอดไปเด้อ แล้วก็สนับสนุนพวกหนูแบบนี้ตลอดไปเด้อคุณยายเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ส่วนผู้ใดอยากซัพพอร์ตหรือว่าอยากสนับสนุนการซื้ออยู่ซื้อกินให้น้องๆ หนูก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า สิว่าหนูขอเก่งอีกแล้ว <laughs> โอ้ย บ่เนาะ กะแล้วแต่เพิ่นเนาะ อยากให้ก็ให้ บ่อยากให้เฮาก็บ่ได้ว่าเนาะ เงินในกระเป๋าเพิ่นเนาะ ไผสิไปมีสิทธิ์ไปเอาของเพิ่นได้เนาะ เฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาคือถ่ายคลิปให้ดูนี่แหละค่ะ การตอบแทนก็ได้ เบิ่งคลิปยาวๆ เบิ่งคลิปแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ ถ่ายเบิ่งแบบนี้แหละจ้า แล้วก็คำขอบคุณเนาะ บ่มีอย่างอื่นตอบแทน อย่างอื่นก็บ่มีค่ะ <laughs> มีแต่คำขอบคุณแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูนี่แหละเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจด้วยนะคะ ที่คอยซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิป เบิ่งโฆษณา จนจบโฆษณา จนจบคลิปเนาะ สาวเอื้อยก็ได้มีรายได้จุนเจือครอบครัวอีกต่อไปนิดนึงนะคะ <laughs> ใช้คำว่านิดนึงนะ <laughs> เนาะ มันบ่ได้หลายพู้นเนาะ ก็พอจุนเจือไปเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อ้าว ผู้ใดมาแต่เช้าแต่เช้าแท้ ไผบ่อ้วน
พ่อใหญ่บุญมา
เพิ่นไปซื้อ
ไปนาปากห้วย ได้ไปดำนาปากห้วยว่ะ
อ๋อ อ้าว เพิ่นคือมาทางนี้ซะ
อ้าว เขาก็ขี่ลงไปปากห้วยไปหั่น
บ่ มาในคัน ไปในคัน ไปในคันนี่บ่
แม่ ไปลงไปหั่น
ทางพุ้นไปบ่ได้ติ
กลับไปพุ้น
เขาเฮ็ดไฮ่นาหมดแล้ว
เอา เฮ็ดนากันเจ้าของก็เป็นบัดนี้
อ้าว มีทางไปอยู่เนาะ
<laughs> เออ กะหลกกล้าพี่น้อง อาจจะได้ไวอยู่ เพราะว่ามันเป็นกล้าใหญ่กล้ายาวเนาะ สิหลกม่วนอยู่ก็บ่จัก
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ แต่เตะบ่ม่วน
หามัดแล้วพี่น้อง น้องสาวหนู น้องสาวหล้าก็ประมาณสองมัดแล้วได้พี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยยังค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเทิงเถียงนาเนาะ ถ้าพ่อเขาก็ช่วยเขาแล้ว ถ้าแม่ก็นอนพักผ่อนอยู่ค่ะ บ่รู้สิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้นะ สงสัยจะไปทอด โอ้ ออก คันได้ออกปากซองมื้อนี้ซื้อหมูมาก่อน ซื้อเอา กินบ่หมูอ้วน ไปกินอย่างอื่นบ่
วันพระเนาะ
วันพระฉันจะกินอะไรก็ไม่รู้
อ้าว มึงกินเนื้อบ่ได้บ่
ได้ ฉันลาก่อนแล้ว มันจะมีคน
เออ คันกินบ่ได้แล้วกูสิซื้อกุ้งมาให้แม่กินกับน้องสาวกู มึงอด
ฉันกินได้หมดนะ
อ้าวเหรอ
นี่น่ะ ฉันลาไปแล้ว
เหรอ ฉันก็สิซื้อหยังมากินดีวะ คันได้ออกปากซองยังบ่ทันได้ออก
ออก เพราะว่าแฟนมันจะเบิ่งพระกับบ่เป็นตาได้ออก วางแผนไว้
เงียบ <laughs> จบ ชีวิตฉันพัง น้ำจำๆ เลยทางหลังพุ้นนะพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยหลกกล้า
มาเด้อ หลกกล้าตากฝนนำกัน
โอเค พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เอาโทรศัพท์สิเปียกหลายกว่านี้เนาะ อาสิหลกกล้าซอยน้องๆ ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปหน้าพ้อกันจ้า สวัสดีค่ะ
มันเย็นเนอะ